หลายคนคงจะรู้ดีว่า Toyota Celica เป็นรถที่มีประวัติมายาวนานก่อนที่พี่โตจะเลิกผลิตรถรุ่นนี้ไป มีตั้งแต่ตัวถัง coupe สอง ประตู แบบท้ายลาด liftback และแบบเปิดประทุน เริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ Toyota Celica Generation แรก ที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อนล้อหลัง มีตัวถังแบบ coupe สอง ประตู และตามมาด้วยตัวถังท้ายลาด liftback สอง ประตู Celica Gen แรกใช้เครื่องยนต์ขนาดเล็ก ตั้งแต่ หนึ่งจุดสี่ ถึง สองจุดสอง ลิตร และถือเป็นรถรุ่นแรกๆที่ประกอบด้วยใช้หุ่นยนต์เครื่องจักร หลังจากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด Celica Gen ที่ สอง ก็ถือกำเนิดขึ้น โดยมีดีไซน์ที่เน้นความเหลี่ยมสันมากกว่าเดิม หลังจากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ทีมพัฒนาของ Toyota ต้องการทำให้ Celica มีตัวถังใหญ่ขึ้น เพื่อรองรับความต้องการของชาวอเมริกัน พัฒนาจนกลายมาเป็น Toyota Celica Supra ขึ้นมา พร้อมเครื่องยนต์ หก สูบเป็นครั้งแรก ถือว่าเป็นจุดกำเนิดของ Toyota Supra แตกรุ่นออกมานั่นเอง Celica Gen ที่ สี่ ได้เปลี่ยนพื้นฐานแพลตฟอร์มครั้งใหญ่ กลายเป็นรถเครื่องวางหน้าขับเคลื่อนล้อหน้า และแยกกับการพัฒนารถ Supra ที่ขับเคลื่อนล้อหลังอย่างชัดเจน ข้ามมาอย่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม มีการเปิดตัว Celica Gen ที่ หก พร้อมสไตล์ที่คล้ายเดิม เพิ่มเติมคือไม่มีไฟ pop-up แล้ว แทนที่ด้วยไฟหน้าใหม่ที่ชาวไทยเรียกนามว่าโฉมตากลม ตัวรถใหญ่ขึ้น แข็งแรงขึ้น แต่น้ำหนักเบาลงกว่าเดิม และโฉมสุดท้าย Celica Generation ที่ เจ็ด มาพร้อมดีไซน์จากรถต้นแบบ เอ็กซ์ วาย อาร์ Concept ที่ฉีกไปจากเดิม สิ่งที่เป็นไฮไลท์เลยคือเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรตัวใหม่ ที่พัฒนาร่วมกันกับ Yamaha พร้อมเทคโนโลยี วี วี ที ไอ และเครื่องที่เรียกกำลังในรอบสูงได้มากกว่า กลายเป็น Celica รุ่นสุดท้ายอยู่ในปัจจุบัน